ไปพี่ฝนไปทำงานกันดีกว่าวันนี้
ปะวันนี้ต้องแข่งขันหน่อยนะ
ใช่วันจันทร์ วันจันทร์เอาละเดี๋ยวเฮ้ยฮานะจังนี่นะ ฮานะจัง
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 อ๋อมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกทักไปงั้นแหละ
แหม
แวะกินข้าวดีกว่าพี่ฝน
กินอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
งั้นเอาข้าวผัดกุ้งกันแล้วกันนะ
ข้าวผัดกุ้งตอนเช้าเลยเหรอ
เออ โอ้ยต้องหนักท้องหน่อย
อ๋อพี่กินสเต็กแล้วกันหนักท้อง
วันนี้เป็นตำรวจอะนะก็ต้องหนักๆนิดนึง
เดี๋ยวต้องไปตรวจเวรด้วยนะ
ปุ๊กปิ๊กกินเข้าไป
ฮะ ฉันแพ้กุ้งอนุช
กุ้งเลยนะกุ้ง นายแพ้ตอนไหนฉันไม่เห็นรู้เรื่อง
อร่อยดีเหมือนกันเดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์ก่อนนะพี่ฝน
อร่อยเร็วๆเข้าปุ๊กปิ๊กกินเข้าไปเนี่ยหัวกุ้งกินเข้าไป
นี่ครับตังค์ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วพี่ฝนไปเร็ว
เร็ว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 
เอ้ยวันนี้ต้องทำอะไรมั่งเนี่ย มาเร็ว
มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเธอสองคนนะวันนี้งานหนักทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห
ไปตรวจตาเมืองให้ฉันด้วยฉันจะเฝ้าป้อม
อ้าวแล้วเจ๊ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปอะไรฉันเฝ้าป้อม <laughs> เจนี่ตลอดเลย อู้ตลอด
หัวหน้าครับไปตรวจเมืองให้เลยนะตอนนี้คนขาด เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวฉันเฝ้าสำนักงานเอง อะไรของสองคนนี้เนี่ย มาเร็วพี่ฝน
คนหนึ่งก็จะเฝ้าป้อมอีกคนหนึ่งก็จะเฝ้าสำนักงานนี่มันที่เดียวกันหรือเปล่า
บู บอกปิกว่าสองคนเนี่ยต้องมีอะไรกันแน่เลย something wrong something wrong
ต้อง นัดกันเอาไว้แน่นอนเลยอ่ะ
ไปงั้นเรามาตรวจตรงนี้ก่อนตรงนี้ชนบ่อย เจ๊อะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่งั้นจอดนี่เลยนะฟ้าบเรียบร้อยแล้ว
แล้วมาจอดขวางทางนี้เหรอพี่เอก
ทางนี้เขาไม่ค่อยออกนี่พี่เอกจอดนี่เลยเดี๋ยวยืนตรงนี้นะเฮ้ย
ยืนตรงนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไงโถ
ฉันทำทางข้ามม้าลายดีกว่า อะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าจะทำทางข้ามม้าลาย <laughs> อะไร
แค่เดินยังไม่รอดเลยเฮ้ยหูเกือบชนเกือบชน
เดี๋ยวรอดูลุงไม่รู้ก่อนดิ
เฮ้ย วันนี้ทำไมปฏิบัติตามกฎจราจรกันล่ะ
ฉันเดินข้ามถนนสบายใจ
อ๋อสงสัยช่วงนี้น้ำมันแพงไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับแน่เลยเนี่ย
ไปดีกว่าเราสองคนนี้มาทำอะไรก็ไม่รู้
ก็โอเคแล้วนะพี่ฝนพี่เอกคิดว่าในเมืองตอนนี้ไม่น่าจะมีเรื่องแล้วแหละ
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไม่เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะร้อนๆอย่างนี้
อะไรเหนื่อยแล้วเหรอ ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไปหาซื้อน้ำกินหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ผมเอาน้ำเอาอะไรเอาโคลาแล้วกัน
โคลาเหรอคะได้เลยค่ะจะรับขนมจีบซาลาเปาด้วยไหมคะ
แล้วก็ เอาชาเขียวให้พี่ฝนนี่พี่ฝน
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียวชาเขียว
เออก็ดีก็ดีขอบใจนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะกินโคลา
วันนี้มีลูกชิ้นเสียบไม้ด้วยเอาไหมคะ
ไม่เอาผมอยากได้แบบไม่เสียบอ่ะ
เอ้ยเรื่องมากจังคุณตำรวจ
ไม่มีอะไรละเราไปกันดีกว่าพี่ฝน
เมื่อไหร่จะมีคนมาทำทางข้ามม้าลายให้ฉันสักทีหนึ่งหนา
ผมทำไปแล้วก็ไม่ชอบนี่นะอันนั้นน่ะ
แหมก็มันกีดขวางการจราจรนี่นาอันนั้นน่ะ
งั้นมานี่ก่อนดีกว่าไปเดิน
อะไรเหรอ
วนไปวนมานี่เดี๋ยวรถชนนะชอบไปเดินเกะกะเขามานี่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 
ไปไหนเหรอ
ผมให้อยู่แถวนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปเดินบ่อยๆนะ
อยู่แถวไหนอะพี่เอก
ก็ตรงนี้อ่ะอยู่ที่เดิมนี่แหละอยู่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีรถ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอไม่ค่อยมีรถแต่ว่าคราวที่แล้วเขาก็โดนฉันปาดหน้าตรงนี้แหละ
โอ้โหแต่ละอย่างไปเรากลับไปที่สำนักงานดีกว่าเฮ้ยเกือบไปเกือบไปพี่เอกขับผิดเลน เฮ้ยไปตรวจฝั่งนู้นมั่งดีกว่า
วันนี้อุตส่าห์กินข้าวผัดกุ้งมาไม่มีเรื่องแฮะ
ไม่ไหวแล้วหมดวันแล้วพี่ฝนเหนื่อยแล้ว5 โมงเย็น โอ้ยดีนะไม่มีเรื่องอะไรเลยวันนี้ เจ๊
ฮะ
ไม่มีเรื่องอะไรเลยครับงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันนะ
เหรอ อะไรนะคะ ฮะอะไรนะ
อะไรแกวนุช
ตรงนั้นเหรอ ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าว
โอ้แย่แล้วโอ้
เฮ้ย
my god OMG ไม่
เยอะไปป่ะ
พี่เอกแย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ เอองั้นเดี๋ยวฝากปุ๊กปิ๊กกับโบ้ด้วยแล้วกันนะครับที่ไหนเนี่ย
ที่ตรงนั้นน่ะตรงสีชมพูชมพูอ่ะ
ตรงสีชมพูเหรอ
อ๋อ
ฝากด้วยนะอุ้ยโอ้ฝากด้วยนะครับ
พี่เอ กขับดีๆหน่อย
โอ้ยพี่เอกเมื่อยแล้วอ่ะขับรถทั้งวันเลยอ่ะเอารถเครื่องมาแล้วกันน่าจะเร็วขึ้นนะ
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
เดี๋ยวมันเย็นแล้วอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ได้ข่าวว่ามันมีอะไรสักอย่างแบบ ใหญ่โตใหญ่โตอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกมาแค่นี้เขาร้องวีดวีดกรีดกรีดไว้วายอยู่อ่ะ
วีดกรีดไว้เด้อ
เออ
ทางไหนอ่ะทางเนี้ยเหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคนนี้แหละคนนี้คนนี้แหละ
คนเนี้ยนะ
อ๋อคนนี้แหละที่แจ้งไป
วีดกรีดไว้เหรอสวัสดีครับ คือมันมีตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่สีชมพูอ่ะวิ่งทะลุไปตรงเนี้ย ฉันก็เลยโทรไปแจ้งก่อนอ่ะดูดิ ศาลเจ้าตรงนั้นพังเลยเอ้า แล้วเข้าไปทางไหนอะครับ เข้าไปในเมืองอ่ะนายไปตามดูแล้วกันนะฉันไม่เอาแล้วฉันจะหนีกลับบ้านแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่าเขากรีดวีดไว้อยู่อ่ะ
โอ้งั้นก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ มาพี่ฝนไปตามดูในเมืองกันดีกว่า
แล้วมันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าถ้าตัวใหญ่มากๆแล้วเข้าเมืองก็ไม่ค่อยดีนะหรือจะเป็นพวกกีกี้สีชมพู
กีกี้งั้นเหรอ
มืดแล้วอ่ะยังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ้พี่เอกพี่ฝนไม่อยากออกตัวตอนกลางคืนเลยอ่ะไม่อยากให้มันมีเรื่องตอนกลางคืนอ่ะ
ฮะ พี่เอกก็ไม่ค่อยอยากตรวจกลางคืนเหมือนกัน
พี่ฝนกลัวผีเหรอ
กลัวทำไมผี
กลัวผีอ่ะ
ผีที่ไหนละผี
ผีมีทุกที่ในโลกใบนี้อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ากลัวชะมัดเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้
เห็นไหมบอกแล้วผีตัดหน้า
ผีไม่ได้ตัดหน้าพี่เอกไม่ได้มองทางมองซ้ายมองขวาอยู่ขอโทษทีขอโทษทีไปใหม่ไปใหม่ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยไหนอะตัวใหญ่ๆทั้งเมืองแล้วเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นจะมีอะเขาหลอกเราเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่นไง ฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้ใช่ไหมคะใช่แล้วพี่เอก เขาบอกว่าอยู่ทางนั้น
แล้วทำไมไม่นั่งเนี่ย
มันนั่งไม่ได้ <laughs> อารมณ์มันเย็น <laughs> ไปเลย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 
จะยืนอย่างนี้เหรอ เอา งั้นก็ไปมานั่งอย่างนี้ละกัน
วู้ฮู้ วู้ฮู้
ยายนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ฝนลงมาแล้ว
โอ้ ย โอ้โอ้โอ้ตัวอะไรอะพี่เอกตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรก็ไม่รู้ลงมาแล้ว
ขาพี่ฝนแข็งขา
โอ้โหโอ้โห มานี่
ช่วยด้วย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยเขาเหมือนจะบวกกับเรานะเดี๋ยวพี่เอกเอาเลยแล้วกันนะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเอาเอ้ย
ฉันคือมัมมี่ลองเล็ก
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว มัมมี่ลองเล็กเหรอ
ลองเล็กจริงๆด้วยขายาวๆเตะทีนึงกระเด็นเลย
ฉันคือมัมมี่ลองเล็กจะมาจัดการพวกเธอ
นี่ เฮ้ย จะมาจัดการอะไรเราเนี่ยเอ้ย
ฉันจะมาบุกเมืองซากุระ
เอา เฮ้ยพี่ฝนหาย
เดี๋ยวพี่อยากช่วยด้วย
เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวพี่เอกเอารถแป๊บนึง
ช่วยด้วย โอ้ยมัมมี่หนีหนีหนีฉันจะจัดการตำรวจตัวนี้ก่อนเลยนี่วุ่นวายดีนักนี่แน่
เดี๋ยว มาแล้ว
นี่แน่
รอเดี๋ยว เฮือ เดี๋ยว แล้วพี่ฝนหายไปไหนเนี่ย พี่ฝน หายเฉยอ้าวเฮ้ยมัมมี่ไปติดอยู่ตรง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันติด
ไปติดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวฉันติดอยู่ตรงนี้ช่วยฉันที
อย่างน้อยก็สามารถขังเขาไว้ได้แล้วนะว่าแต่ว่า ติดอะไรเนี่ยอ๋อติดอยู่ในซอกตึกนี่เอง
ฉันออกไปไม่ได้ฉันตัวใหญ่เกินไปช่วยฉันด้วย
ว่าแต่ว่าพี่ฝนหายไปไหนแล้วนะพี่ฝน พี่ฝนไปไหนแล้ววะ พี่ฝน เฮ้ยอะไรแดงๆ
ช่วยที
เอ้าแล้วมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้ปะโท
โดนเตะกระเด็นมาเนี่ยฮะ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอกพาไปหาคุณหมอนะ เฮ้ยนี่ก่อนไปพี่เอกเอามาให้ดูอะไรก่อน
กระดงกระดูกกระเดี่ยวไม่เหลือแล้วฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจ่าย 3,000 ก็หายแล้วหมอเก่ง คุณหมอครับ 3,000โอเค
ก็ยังชั่วหน่อย เดี๋ยวพี่ฝนวิ่ง
<laughs> หายแล้ว หายเฉย พี่ฝนยืนรอตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวไม่อยากเข้าไปแล้วกลัว
เดี๋ยวพี่เอกจะไปพาพวกมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุณ ตำรวจช่วยมัมมี่ลองเล็กด้วยค่ะ
ช่วยมัมมี่อะไรอ่ะโอ้โหมาทำลายบ้านเมืองอย่างนี้ไม่ได้หรอกนี่เดี๋ยว
หัวหน้าพาพวกเราไปไหนแล้วครับ
ตามมาตามมามีเรื่องมีเรื่อง
มีเรื่องด้วยไหนครับหัวหน้า
นี่ที่โรงเรียนเลยมา
ที่โรงเรียนแล้วครับ
เร็วๆสิ
ใครมารังแกหัวหน้าครับ
ไม่ใช่ที่โรงเรียน
เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เราต้องจัดการมัมมี่ลองเล็กเลย
ใครหน้าไหนมาจัดการหัวหน้าเราผมจะล้างแค้นให้
นั่นไงน่ะตัวชมพูอยู่นั่นน่ะ
หัวหน้าครับ ตัวนั้นมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดูลูกก่อนนะครับ
ไม่ได้หรอกถ้านายไม่ช่วยอ่ะเด็กๆที่โรงเรียนน่ะจะเป็นปัญหาได้เข้ามาเร็วโอ้โหโอ้โห
หัวหน้าครับลูกผมอยู่บ้านครับผมต้องรีบกลับบ้านก่อนครับหัวหน้า
โอ้ โอ้ โอ้เฮือเฮือโดนแค่ปลายเท้ายังหัวโนเลย
หัวหน้าครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขาขึ้นไปชั้น2แล้วเร็ว พวกนาย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที่ฉันติดอยู่ตรงนี้ฉันไปไหนไม่ได้เลย
ตามฉันมาเร็วเขาอยู่ชั้น2เร็วเข้า
ไหนครับหัวหน้า
นี่ไงเฮ้ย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 อุ๊ย
โอ้ ย
โอ้โห
ใครกันเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นายไปจัดการพวกนั้นดิ
นี่ยกพวกมาตีฉันเหรอ
เอ้ยโอ้โห
เฮือหัวหน้าครับ
สงสัยฉันต้องไปพาเพื่อนฉันมาอีกแล้ว
เพื่อนที่ไหนเพื่อนที่ไหนครับหัวหน้า
กระดูก คุณกระดูกมานี่เร็วอุ้ยโอ้โห
โอ้อะไรเนี่ยมันตัวอะไรแล้วหัวหน้าครับ
อันนี้เป็นเพื่อนฉันชื่อคุณกระดูกอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ฉันไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้ฉันปิดเลยแล้วกันคุณกระดูกมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เลเวล 1 หัวหน้าครับ
นี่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 
ผมสลบไปแล้วครับหัวหน้าครับช่วยผมด้วยครับ
เอ้ยทำไมพวกนายก็ฟื้นขึ้นมาสิแล้วมาช่วยกันหน่อยโอ้โหโอ้ยเฮ้ย
ผม สู้เขาไม่ได้ครับหัวหน้าโอ้หัวหน้าครับหัวติดครับ
หัวติดอะทำไงดีอะ
หัวหน้า
เฮ้ยหัว
หัวผมติด
อ้าวแล้วฉันกระเด็นมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยพวกนายมาช่วยฉันหน่อย
ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินไปตัวอะไรมันเยอะเกินไปเนี่ย
ไม่ได้แล้ว สงสัยจะต้องเอาบาซูก้ายิงใส่ซะแล้วเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน
ไม่นะ ไม่นะฉันแค่มาถล่มเมืองแค่นั้นอย่ามาทำฉันเลย
ไม่อุ้ยโอ้โห ลืมไปว่าที่มันแคบ
เดี๋ยวก่อนคุณตำรวจฉันเป็นแค่มัมมี่ลองเล็กที่เอาอะไรออกมาเนี่ย
อ้อ โอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยลูกน้อง
หัวหน้าครับ
แล้วหัวนายไปติดอยู่งั้นแล้วฉันจะช่วยนายยังไงอะเนี่ย
ดึงผมลงทีครับหัวหน้า
จะดึงลงได้เหรอ
ดึงลงเลยครับหัวหน้า
เฮ้ยอึ๊บ
ผมหัวติดคือ
ดึงเฮ้ยดึงไม่ทันดึงไม่ทันเขาวิ่งใส่เดี๋ยว ฉันจะไปตามคนที่เก่งที่สุดในเมืองนี้อีก2คนมาช่วยนะ
ได้ครับหัวหน้ารอผมด้วยครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โดนก้นกระแทก 2 ทีติด
จะไปตามใครเหรอใครที่เก่งกว่าฉันไม่มีอีกแล้วในปัตตภี
ในโรงเรียนแห่งนี้มีคนที่เล่นยิมนาสติกเก่งๆอยู่2คนเดี๋ยวฉันจะไปตามมา
ไม่มีทางซะหรอก
นี่ คนแรกอยู่นี่เลย เจ๊ครับมาช่วยผมหน่อย
อะไรเหรอมีเรื่องอะไรนี่แน่
โอ้โห บอกให้มาช่วย นี่มาเร็วมาเร็วนี่เลย
ใครที่เก่งในปัตตภีสู้ฉันไม่ได้
นักยิมนาสติกคนนี้เลยช่วยได้เฮ้ย
อะไรเหรอฉันอุตส่าห์อยู่กับฉันดีๆมาเรียกฉันทำไม
จัดการเลยครับโอ้ย โอ้โห
หัวหน้าคะพวกเราต้องเรียกกำลังเสริมแล้วค่ะหัวหน้า
อ้าวเจ๊ เจ๊
โอ๊ยช่วยฉันด้วย
เฮ้ย วิ่งหนีไปไหนเล่าปะโท
มันตัวใหญ่กว่า
ไม่ได้ละสงสัยต้องคนสุดท้ายแล้วคนนี้เก่งที่สุดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ้าวเจอแล้วนี่ไงนักยิมนาสติกหมายเลข1ของโรงเรียนสวัสดีครับโอ้โห
นี่แหละ
มาช่วยผมหน่อยเร็วเข้า
ช่วยอะไรหรือ
มันมีสัตว์ประหลาดตัวชมพูนี่ไง
โอ้โหตัวนี้ฉันจะเข้าบายดีกว่านะ
จัดการเลยครับโอ้ยโอ้โห
อ้อเฮ้ยโอ้ย
มาช่วยผมหน่อย
ฉันไม่ไหวตัวมันใหญ่เกินไป
อ้าววิ่งหนีอีกแล้วโธ่มาช่วยผมก่อน ไปไหนกันหมดเลย
ตัวมันใหญ่เกินไป
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
เอ้ยนี่แน่นี่แน่
สู้กันแล้ว โห ถ้าทางจะสู้ลำบากกันเนี่ย
ตัวเล็กกระจิ๋วเดียวจะมาสู้อะไรฉันได้ไม่มีทางสำหรับฉันคือมัมมี่หลอกเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะหัวหน้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกโอ้โอ้โอ้อุ
โอ้ย
ตานี่ตัวอะไรเต็มไปหมด
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยพี่เอกตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย โอ้กำลังสู้กับมัมมี่ลองเล็กแล้วสองคนนี้เขาลงตัวช่วยแล้วพี่เอกกระโดดต่อย
สู้ไม่ไหวหรอกไปดีกว่า
โอ้ ช่วยด้วยพี่ฝน
อ้า
โอ้
นี่นะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วหัวโนไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยเป็นอันสลบเลยฉัน ไม่ไหวแล้วพาฉันไปส่งโรงพยาบาลที
ยิง ยิงนี่แน่ยิง
พี่เอกเป็นอะไร
ฮะ
เอางี้ดีกว่าเรื่องมันน่าจะจบแล้วหัวหน้าคะเดี๋ยวหนูมาเก็บนะคะ เดี๋
ได้
ยวหนูมาเก็บซากนะคะ
อย่าลืมมาเก็บก่อนเช้านะ
พี่เอก
ฮะ
ละเมอเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไปโรงพยาบาลก่อนก็แล้วกัน
พี่เอกยังเหลือตังค์อีก 5,000
I'm taking shots at the enemy. I'm